สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ เวลาที่เรารู้สึกดีใจ ตื่นเต้น หรือได้รับข่าวดี เคยสงสัยไหมคะว่า คนเกาหลีเขาพูดว่ายังไงกัน ในคลิปนี้เราจะพาไปเรียนรู้วลีและประโยคเกาหลีที่ใช้แสดงความดีใจ ซึ่งใช้ได้ทั้งในการพูดกับครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่ในโซเชียลค่ะ ถ้าอยากพูดว่าดีใจมากเลย สุดยอดมาก หรือไม่อยากจะเชื่อเลยแบบเจ้าของภาษาแล้วก็ คลิปนี้คือคำตอบเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
잘 됐어요.
ดีจังเลย ดีแล้ว
너무 좋아요.
ดีใจมากเลย
진짜 행복해요.
มีความสุขจริงๆ
와, 신난다.
ว้าว ตื่นเต้นจังเลย
기분 짱이에요.
รู้สึกดีสุดยอดเลย
드디어 됐어요.
ในที่สุดก็สำเร็จ
정말 기뻐요.
ดีใจมากจริงๆ
소원 이뤘어요.
สมหวังแล้ว
최고예요.
ดีที่สุดเลย
기다린 보람이 있어요.
คุ้มค่ากับการรอคอย
꿈만 같아요.
เหมือนฝันเลย
오늘 하루가 정말 행복해요.
วันนี้มีความสุขมาก
웃음이 나와요.
อดยิ้มไม่ได้เลย
너무 기대돼요.
ตื่นเต้นมากเลย
사랑받는 기분이에요.
รู้สึกว่าได้รับความรัก
오늘은 진짜 행운이에요.
วันนี้โชคดีจริงๆ
วลีที่เรียนกันวันนี้น่าจะช่วยทุกคนแสดงความรู้สึกดีใจแบบเกาหลีได้ชัดเจนและเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ลองเลือกใช้วลีที่ชอบ แล้วฝึกพูดให้คล่อง จะได้พูดออกมาได้ทันทีเวลารู้สึกตื่นเต้นหรือดีใจจริงๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ